วันนี้เรามาทำเมนู แจ่วปลาทู ก่อนอื่นเราก็ต้องไปย่างไปปิ้งก่อน แล้วก็เราก็มาล้างผักไว้ ทีนี้พอสุกมาเราก็ มาแกะปลาทู แกะหอมแดง แกะกระเทียม ใส่ ใส่เยอะๆนะคะ มันจะได้หอมๆ แกะใส่กระเทียม แกะกระเทียมใส่ แล้วก็หอมแดงใส่ ตำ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  ตำให้ละเอียด พอตำให้พริกละเอียดแล้ว หัวหอมละเอียดแล้ว เราก็แกะปลาทูใส่ แกะปลาทู แกะปลาทู แล้วก็ดูดีๆนะคะ เผื่อมีก้าง ก็เอาก้างออก ดูดีๆ เดี๋ยวก้างใส่เวลาเรากินมันจะตำคอนะคะ แกะปลาทูใส่เสร็จแล้ว เราวันนี้เราไม่ตำหมดนะคะ ใส่เครื่องปรุง ใส่ผงนัว ใส่เกลือ ตำตำตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมลงไป หั่นหั่นหั่นใส่ กัดโขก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  เสร็จแล้วเราก็เอาจานมาตักเลย พร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้เป็นเมนูของชอบ แล้วก็มีเตรียมผักไว้แก้ม เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม